มาทานร้านอาหารเย็น ในตอนเกือบ3 ทุ่มเศษ ที่ร้านแห่งนี้นะครับ เนี่ย เราทานเนื้อดิบ ซึ่งอร่อยมาก ร้านที่เราเข้ามาทาน คนเยอะไหม บรรยากาศ ยามเย็น แถวนี้ก็เรียกว่ามาเรียนผ่านนะครับ ความจริงกลับรถไฟน่าจะได้เนี่ย
Thực ra trong cái phạm vi là chưa đến trăm cái 70.
เรามาเมื่อเดือนเมษานะครับที่นี่ อันนี้เป็นยามค่ำคืน นี่ความจริงไปรถไฟก็ได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นแถวๆเนี่ย รถไฟมาเว้ย เนี่ยรถรางมาครับ รถแถบเข้าเทียบท่าครับ เราต้องแบ่ง3คันนะ
3 คัน 3 คัน
ผมไปกับคุณหมอแล้วกัน
แล้วอีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง ผมไม่นั่งข้างหลังเลย